เหตุการณ์ปะทะที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้มีทหารหนึ่งนายเสียชีวิต นั่นก็คือจ่าเพียวนะคะ หลังจากที่ครอบครัวรับรู้ว่าสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิต ร้องไห้ บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าหดหู่ใจ บรรยากาศที่บ้านของจ่าสิบเอกศตวรรษสุจริตหรือว่าจ่าเพียว พลีชีพในพื้นที่ช่องบก อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม่ของจ่าเพียวค่ะ นางอรพันธ์สุจริตอายุ ห้าสิบสาม ปี รวมถึงภรรยา แล้วก็จ่าเพียวเนี่ยมีลูกสาวด้วย ห้า ขวบเท่านั้นคุณผู้ชม ครอบครัวก็นำรูปของจ่าเพียววางบนโต๊ะในบ้าน เร่งจัดเตรียมพื้นที่รอรับร่างนำมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป แม่บอกว่าตอนแรกที่ทหารโทรมาแจ้งข่าวว่าลูกชายเสียชีวิต ตัวแม่ไม่เชื่อนะคะ แม่บอกว่าลูกเนี่ยเป็นทหารม้าที่แข็งแกร่ง ไปรบมาแล้วรอบนึงก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยเป็นคนที่ดวงดีแล้วก็ชอบทำบุญสะสมบุญ แม่ถามแค่ว่าลูกเจ็บแค่ไหน ลูกรักษาโรงพยาบาลไหน เดี๋ยวแม่จะไปเยี่ยม จนลูกสะใภ้อะภรรยาของจ่าเพียวบอกว่าแม่ ลูกชายแม่เนี่ยจากไปแล้วจริงๆค่ะ
หนูคิดมันเป็นคนบุญคนใจดีตัวพ่อแม่ ลูกหนูแค่บาดเจ็บ บ่มีลางสังหรณ์อหย่างเลยเมื่อวานนี่ก็บ่มีเลยจ้าแม่
ตัวเพิ่นเองก็โทรมาหาลูกอยู่เนาะ
โทรอยู่ค่ะเมื่อคืนก็โทรมาหาลูกอยู่ค่ะว่าพ่อบ่ได้กลับบ้าน เขากำลังเริ่มยิงกัน
เสียใจแค่ไหนแต่ว่าทางแม่และครอบครัวก็บอกว่าภูมิใจ ในการสละชีพเพื่อชาติของจ่าเพียวนะคะ แล้วก็ ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่ปะทะเกิดขึ้นเนี่ยก็มีความสูญเสียจากฝ่ายไทยเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ